ในปัจจุบันเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าแต่งตัวให้แพงทำตัวให้แพง ดูแพง มันเป็นเหมือนคำเปรียบเปยครับที่แทนคุณค่าในตัวเอง ถ้าเอาคำว่าแพงมาตีความเนี่ยมันคือคำที่สามารถบอกมูลค่า บอกอะไรบางอย่างได้ครับว่าเราเป็นคนที่ให้คุณค่าในบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวตนสถานะทางสังคม ผมไม่เคยอยากให้ทุกคนต้องแต่งตัวให้ดูแพงนะผมอยากให้ทุกคนเน่ยเป็นคนที่มี inner ที่แพงจากข้างใน เป็นคนที่มีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมมองทัศนคตินะครับในเรื่องของความสามารถและการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็รวมกันเป็นความแพงนี่แหละที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา โดยที่ไม่ได้พึ่งพิงพวกเสื้อผ้าที่มีแบรนด์ประทับบนร่างเราเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์นะในการที่เข้าสังคมแล้วเป็นคนหนึ่งที่ถมแบรนด์เนมแล้วได้รับคุณค่าบางอย่างจากสังคม มันมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเป็นเพื่อนจริงๆ เพราะเขามองเราผ่านมูลค่าของเสื้อผ้า แทนที่เขาจะมองจิตใจของเรา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับที่ทำให้คนสามารถอยากเข้าหาเราได้ แต่อาจจะไม่ตรงกับคุณค่าที่เราให้อย่างแท้จริงได้ ผมถึงไม่ได้อยากให้ทุกคน